เชื่อว่าตอนนี้หลายคนเริ่มจองตั๋วไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ และประเทศที่อยู่ใน list อันดับแรก ๆ ที่หลายคนอาจจะอยากไปนั่นก็คือสิงคโปร์นั่นเองค่ะ เพราะเป็นประเทศที่มีระยะทางใกล้อาหารอร่อยเดินทางสะดวก และเมื่อพูดถึงประเทศสิงคโปร์นะคะแลนด์มาร์คแรกที่เราจะต้องไปเจอนั่นก็คือสนามบินชางงีของประเทศสิงคโปร์นั่นเอง สนามบินนี้เนี่ยใหญ่โตมากๆ มีน้ำพุที่สวยงาม พื้นที่ภายในก็กว้างขวางมาก มีจุดพักผ่อนเยอะ ที่สำคัญมีกิจกรรมให้ทำเพียบเลยในสนามบินค่ะ แต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจไปกว่านั้นค่ะ ต้องยกให้กับการออกแบบอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ที่อลังการใหญ่โตสุดๆ แถมมีคอนเซปต์รักโลกอีกด้วย เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ สนามบินชางงีของสิงคโปร์นะคะ เคยครองแชมป์สนามบินที่ดีที่สุดในโลกติดต่อกันหลายปี จากการสำรวจของ Skytrax แม้ปัจจุบันนะคะจะลงมาอยู่ที่อันดับที่ 3 โดยเป็นรองสนามบินฮามัดของกาตาร์และฮาเนดะของญี่ปุ่น แต่ที่โดดเด่นไม่แพ้ใครคือเรื่องสถาปัตยกรรมการออกแบบก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ หรือที่เรียกว่า Terminal 5 มีขนาดพื้นที่รวมเกือบเท่ากับพื้นที่ของสนามบินทั้งหมดในปัจจุบัน สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 50 ล้านคนต่อปี Terminal 5 นี้เป็นผลงานการออกแบบของบริษัท Heatherwick Studio and Kohn Pedersen Fox Associates ค่ะ มาในรูปแบบที่แปลกตาไม่ซ้ำใคร โครงสร้างหลังคาทับซ้อน ลักษณะรูปร่างคล้ายเครื่องบิน แนวคิดนี้นะคะออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารใช้บริการสนามบินได้อย่างมีความสุขเหมือนกับอยู่ในเมืองย่อมๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร การทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการช้อปปิ้งก็ยังทำได้ นอกจากนี้ค่ะ ตัวอาคารยังถูกวางคอนเซปต์ให้มีความยั่งยืนด้วยการใช้เทคโนโลยี Green Mark Platinum Super Low Energy ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานไฟฟ้าลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีระบบการจัดการอาคารอัจฉริยะ และการระบายความร้อนทำให้อาคารเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการใช้เชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืนสำหรับเครื่องบินอีกด้วย สิงคโปร์ค่ะ ตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางการบินชั้นนำของโลก โดยจะเพิ่มขีดความสามารถของสนามบินชางงีให้สามารถที่จะรองรับผู้โดยสารได้ถึง 132 ล้านคนต่อปี และ Terminal 5 นี้นะคะ ก็เหมือนเป็นตัวแทนของประเทศในการขับเคลื่อนครั้งนี้ค่ะ โดยการก่อสร้างนะคะจะเริ่มตั้งแต่ปี 2025 และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2030 ในช่วงกลางๆปีค่ะ เห็นแบบนี้ก็อยากไปเที่ยวสิงคโปร์กันขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าแค่ไปเดินเล่นในสนามบินเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆแล้วล่ะค่ะที่สำคัญมีคนบอกโมมาด้วยว่า ตอนนี้คนไม่ผ่านตมในสิงคโปร์กันเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำทิ้งท้ายนิดนึงก็คือว่า เราควรจะเตรียมเอกสารการเดินทางเข้าประเทศเนี่ยให้เรียบร้อย พร้อมกับอย่าลืมไปกรอกข้อมูลใน SG Arrival Card ก่อนการเดินทาง 3 วันนะคะ ที่สำคัญเน้นย้ำนะคะว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลตามจริงให้ตรงเป๊ะๆห้ามผิด เดี๋ยวโมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปเที่ยวสิงคโปร์มากดลิงก์นี้ได้เลย ครั้งหน้ามีอะไรสนุกๆ มาเล่าให้ฟังอีกก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ที่สำคัญมี TikTok อย่าลืมไป follow กันนะ และอยากพูดคุยกับเราก็สามารถทำได้เหมือนกันง่ายมากผ่านช่องทาง LINE OA ของ AEC Connect เพียงพิมพ์ @AECConnect ก็สามารถพูดคุยกับเราได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ